การให้ทานเป็นเหตุให้เกิดทรัพย์ อยากมีสวนเป็นทรัพย์ก็อย่าลืมหมั่นให้ทาน สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมช่องจ่ามนตรีเพื่อนซี้เกษตรกรรุ่นใหม่ อยากมีส่วนช่วยเกษตรกรไทยและสนับสนุนคนรุ่นใหม่อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ มาคุยเกี่ยวกับเรื่องการให้ทานนะครับเพื่อนๆเกษตรกรรุ่นใหม่ทุกท่านนะครับ ผมก็อยากจะฝากบอกเพื่อนๆได้ว่า การที่เราจะ มีสวนเป็นทรัพย์ได้ ก็ จะต้องมีการหมั่นให้ทานอยู่เป็นประจำนะครับเพื่อนๆเกษตรกรรุ่นใหม่อย่างพวกเราแล้วบางท่านบางคนอาจจะ ลืมนึกไปว่าทานเป็นเหตุให้เกิดทรัพย์นะครับ ทีนี้ การให้ทานเราจะให้ทานยังไงถึงจะทำให้เราประสบความสำเร็จในด้านการเกษตรนะครับเพื่อนๆ ก็ขอบอกว่า เรื่องทานก็ตามความรู้เล็กๆน้อยๆของผมนะครับ ก็คือเราให้ทานสิ่งใดก็จะได้สิ่งนั้นนะครับ ก็คือเรามีสวนเกษตรอยู่ในมือ เรามี พืชพันธุ์ต้นไม้อยู่ในมือ เรามีผลไม้ เรามีพืชผักอยู่ในมือ เราอยากได้สิ่งไหน เราก็ทำทานไปสิ่งนั้นแหละครับเพื่อนๆทำทานให้ใคร ก็ทำทานให้กับ ผู้มีศีลมีธรรมหรือว่าบุคคลทั่วไปหรือว่าขอทานอะไรก็ได้นะครับเพื่อนๆสุดแล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะอยากทำให้ใครที่สบายใจ แต่ว่าผลบุญก็คงไม่ได้เท่ากันนะครับ แต่ว่า ก็ทำไปเถอะครับเพื่อนๆทำให้บุคคลใดก็ได้ที่ เรา ถนัด ถ้าอยากให้ได้บุญเยอะก็ทำบุญกับ พระอริยเจ้านะครับ ทีนี้การให้ทาน ทำยังไง เราก็เก็บผลหมากรากไม้ในสวนของเรานะครับเพื่อนๆสมมติว่าเรามี กล้วยอยู่หนึ่งต้น เรามีกล้วยอยู่หนึ่งต้นได้ออกมาเป็นหนึ่งเครือนะครับ เราอยากประสบความสำเร็จเกี่ยวกับการปลูกกล้วย เพื่อนๆก็ออกลูกมาเครือหนึ่ง เพื่อนๆก็เอาไปถวาย วัดสัก หนึ่งหวีก็ได้ครับเพื่อนๆ เอาไปถวายสักหนึ่งหวีก็ได้ เพื่อเป็นบุญ จากการทานนะครับ ทีนี้เราก็ไปถวายวัดหนึ่งหวีก็ได้ หรือว่าเพื่อนๆบอกว่าเครือหนึ่งกินไม่หมดหรอกก็เอาไปทานให้แก่ญาติพี่น้องเราก็ได้นะครับทานให้แก่ญาติพี่น้องเรา5 ลูก10 ลูกหรือว่าเป็นหวีก็ได้ครับ ให้คนนี้หวีหนึ่งให้คนนี้หวีหนึ่ง ก็จะเป็นการให้ทานแล้วนะครับเพื่อนๆเราคิดว่าแค่การให้ทาน อย่าเพิ่งคิดบอกว่ามีแต่จะขายอย่างเดียวนะครับ คือการขายมันก็ดีอยู่ครับเพื่อนๆมันก็ดีทำให้เราได้เงินมาจุนเจือครอบครัว แต่ว่าบางทีเราก็ไม่จำเป็นต้อง ขายเสมอไปนะครับ เราก็มีการเอื้อเฟื้อแบ่งปันกันมั่ง เป็นการทำบุญทำทานมั่งนะครับเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องว่าจะต้องขายอย่างเดียวนะครับ เพราะว่า เราก็ไม่ได้ จะ จำเป็นอะไรมากมายขนาดนั้นขายแล้วไม่ใช่ว่าจะทำให้รวยเสมอไปนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมการทำทานนะครับเพื่อนๆทานนี่คือเป็นที่ตั้งเป็นเหตุเป็นบ่อเกิดของการเกิด โชคเกิดลาภเกิดความร่ำรวยนะครับเพื่อนๆ ถ้าเราไม่ให้ทานแล้วสิ่งที่เราทำมานะครับเพื่อนๆก็ ตั้งอยู่ยากลำบากนะครับอย่างเงินที่สมมติว่าเราตั้งใจขยันทำมาหากินได้เงินมาเสร็จแล้วเราจะเก็บเงินไว้ให้มันเยอะๆ แต่ว่ามัน ในเมื่อบุญเก่าของเราบุญในการให้ทานเรามีมาไม่ดีมันก็จะทำให้เงินส่วนนั้นสูญหายไป เราก็มีเก็บไม่เหลือสำหรับ ด้านการเกษตรของเราก็เหมือนกันนะครับเพื่อนๆด้านการเกษตรของเราเนี้ย เราก็จะ ทำบุญทำทานเป็นพวก ผลไม้อย่างเช่นกล้วยอย่างเช่นเงาะอะไรก็ได้ครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆอยากปลูกอะไรสำเร็จเพื่อนๆก็ลอง ซื้อสิ่งนั้นไปถวายพระแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานว่าผลด้วยผลทานอันนี้ก็ขอให้ปลูกผลไม้นี้สำเร็จก็ว่าไปนะครับเพื่อนๆก็ จะเป็นพื้นฐานในการ ทำไร่ทำสวนให้ประสบความสำเร็จนะครับยกตัวอย่าง ชาวนาในภาคอีสานนี้นะครับเพื่อนๆมีข้าวมากมายมหาศาลเลยนะครับเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยทำข้าวได้เยอะทำไมถึงเป็นเช่นนั้นล่ะครับ ข้าวเขามีมากมายในเล้าในยุ้งฉางเนี่ยชาวนาได้ข้าวแต่ละปี ครัวเรือนหนึ่งก็มีหลายตันนะครับ คือทำไมถึงได้ข้าวเยอะขนาดนั้นก็เพราะว่าชาวนาชนบทของภาคอีสานเนี่ย ชอบการทำทานเป็นข้าวนะครับคือเวลาใส่บาตรชอบใส่ข้าวเหนียว ข้าวเจ้าก็แล้วแต่ชอบตักข้าวใส่ก็ ส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นนะครับก็ ด้วยผลบุญจากการทานก็เลยทำให้ได้ข้าวเยอะๆทีนี้ในเมื่อเราทำการเกษตรผสมผสานทำสวนทำไร่อะไรก็แล้วแต่เราอยากให้พืชของเราสิ่งไหนงามเราก็ทำทานอย่างนั้น จะได้ผลดีนะครับเพื่อนๆโดยเฉพาะการเกษตรผสมผสานคนรุ่นใหม่ของเราเนี่ย จะเป็นการทำการเกษตรปลูกทุกอย่างนะครับเพื่อนๆก็พยายาม เอื้อเฟื้อแบ่งปันแล้วก็ให้บุญให้ทานบ้างนะครับเพื่อนๆเพราะว่า มันจะทำให้เรานั้น ประสบความสำเร็จในสวน สวนของเราจะตั้งอยู่ได้ก็ต้องมีทานเป็นพื้นฐานนะครับเพื่อนๆนี่คือเป็นข้อคิดสำหรับคนรุ่นใหม่นะครับเพื่อนๆคนรุ่นใหม่อาจจะยัง ยังไม่เข้าใจเต็มที่หรือว่าเข้าใจแล้วอาจจะหลงจะลืมก็ขอเตือนสติไว้ให้เพื่อนๆได้คิดแต่สำหรับคนรุ่นเก่าแล้วคนที่มีสวนการเกษตรเยอะแล้ว อันนี้เขาจะมีความเข้าใจนะครับเพื่อนๆส่วนมากคนที่ทำสวนเก่งแล้วคนที่ประสบความสำเร็จในการทำไร่ทำสวน สวนเกษตรผสมผสานในหลายท่านเนี่ย ส่วนมากแล้วคนทำการเกษตรจะมีการให้ทานเป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะครับ เพื่อนๆลองสังเกตดูก็ได้ครับคนที่ประสบความสำเร็จอยู่แล้วเนี่ยเขาจะมีการให้ทานเป็นพื้นฐานอยู่แล้วอย่างเช่น ได้กล้วยมาได้ผักมาก็ จะนำไปขายส่วนหนึ่งนำไปทำบุญถวายพระส่วนหนึ่ง หรือว่าอาจจะแจกจ่ายญาติพี่น้องส่วนหนึ่งหรือว่าจะเอาไปทำโรงทานให้คนผู้ยากไร้คนที่ไม่มีจะกินนะครับ ไปกินได้กินกันก็ทำให้เกิดผลบุญผลทานอันนี้ก็ยิ่งทำให้สวนเขา มีความเจริญงอกงามนะครับเพื่อนๆก็คือสวนก็จะใหญ่ขึ้นโตขึ้นปลูกขึ้นอะไรก็ งดงาม ไม่มี เพลี้ยไม่มีแมลงอะไรมาทำลายเพราะว่าอะไรเพราะว่า อานิสงส์ของการให้ทานนะครับเพื่อนๆ ก็คือสิ่งไหน เหมือนจะไม่ได้ปีนี้คนอื่นไม่ได้มีการเสียหายแต่ว่าสวนของคนนั้น อาจจะได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยกว่าคนอื่นเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขามีการทำบุญทำทานมาดีครับเพื่อนๆเขาเป็นให้ทานอยู่เป็นนิจเป็นประจำ ก็เลยทำให้เขานั้น มีความ อุดมสมบูรณ์ คนรุ่นเก่าจะเข้าใจนะครับเพื่อนๆถ้าสังเกตง่ายๆคนรุ่นเก่าๆที่ทำสวนเกษตรผสมผสานเนี่ยถ้าเพื่อนๆสังเกตดูเขาจะไม่บอกว่าขายอย่างเดียวนะครับเขาจะบอกว่า เหลือกินก็ขายเหลือ บางทีก็แจกจ่ายญาติพี่น้องให้บุญให้ทานไป อย่าไปคิดมากอย่าคิดว่าจะขายอย่างเดียวนะครับเพื่อนๆถ้าท่านใดคิดว่าจะขายอย่างเดียว ก็จะเป็นการขาดการให้ทานนะครับทำให้ ทรัพย์ของเรา ทั้งที่เป็นสวนของเรานั่นนะครับ ตั้งอยู่ไว้ไม่ได้นานเพราะว่าขาดการให้ทานนะครับเพื่อนๆก็อยากจะฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้ครับหากชอบก็กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ